ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098-317-9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095-185-9456 สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ แอมแอมแอม ฮัลโหลฮัลโหล test สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน นะ หรรษามหาสนุกหรือดูดวงดาวไปวันๆ ประจำในวันศุกร์ที่ 6 ตุลาคม 2566 แรม 8 ค่ำเดือน 10 ปีเถาะวันนี้ก็ห้ามทำการมงคลอะไรใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นคือวันศุกร์เนี่ยไปถึงนู่นเนี่ย สงกรานต์ปีหน้า นะวันศุกร์เป็นโลกาเป็นอุบาท นะอยู่เฉยๆดีที่สุดนะครับแต่ก็สามารถที่จะสวดมนต์นะไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับผลบุญต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จนะ ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ นะครับคุณเห็นข่าวไหม อุบัติเหตุเนี่ยนะทางบกเนี่ย นะครับตู้คอนเทนเนอร์หรืออะไรที่มันหลุดมาเนี่ย ใช่ไหม นี่มันก็ถือว่ามันเป็นโชคชะตาจริงๆมันเป็นดวงเนี่ย บางคนเนี่ยดวงถึงฆาตมันก็ถึงฆาตจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเนี่ย หมั่นทำบุญนะครับสร้างบุญสร้างกุศลเข้าไว้เนี่ยเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบาเข้าไว้ดีที่สุด นะทางที่ดีเนี่ยนะครับ คือให้คุณเนี่ยมาดูดวงชะตากับอาจารย์ก่อนตั้งแต่เนิ่นๆ จะได้รู้ล่วงหน้าว่าโอเคดวงดาวอิทธิพลช่วงไหนดวงคุณตกดวงไหนช่วงไหนดวงคุณดีแต่ดวงคุณดีคุณก็ดีอยู่แล้วไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณดวงตกนะเนี่ย เหนื่อยนะ ก็ต้องใช้ความพยายามต้องระมัดระวังให้มาก นะครับใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทดีที่สุด ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะถ้าคุณไม่ประมาทเนี่ย ยังไงคุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรม8ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงใน3วันข้างหน้านะครับก็ขอให้โชคดีนะ มาถึงนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวันศุกร์นะ มีทรัพย์มาก สระหัวใหม่ในวันศุกร์อยู่สุขเย็นใจตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภตัดเล็บวัน ศุกร์มีโภคทรัพย์ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์ นะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาถึงเสี่ยงเซียมซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ ได้เซียมซีใบที่71โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยนะครับควรรักษาความดี ความซื่อสัตย์และความขยันหมั่นเพียรเข้าไว้ นะต่อสู้อดทนต่อความยากลำบากต่างๆคุณก็จะประสบความสำเร็จนะ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้นะคุณจะต้องมีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคง นะครับสิ่งที่ท่านคาดหวังไว้เนี่ยก็จะสมความปรารถนา มาพูดถึงในเรื่องของความรักของท่านก็ถือว่าราบรื่น นะต่างฝ่ายต่างก็มีความสุข ที่ดีต่อกันนะครับ ต่อมา เรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ ท่านจะต้องขยันขันแข็งมีจิตใจที่มุ่งมั่น อดทนคุณจะประสบความสำเร็จนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานในช่วงนี้ถ้าคุณกำลังหางานทำอยู่เนี่ย นะท่านต้องอดทนรอคอยนะครับและท่านจะได้ตำแหน่งงานที่ดีนะครับ คะแนนสอบช่วงนี้ถือว่าดีมาก ดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงโรคภัยไข้เจ็บโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ อาการก็อาจจะค่อนข้างหนักแต่ก็สามารถรักษาให้หายได้เป็นปกติ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับบริเวณหน้าอกแล้วก็โรคท้อง ท้องต้องระวังนะ กินเยอะท้องอืดนะ กินอาหารไม่ค่อยตรงเวลาลมมันก็ขึ้นนะ ดึกดึกดื่นดื่นก็กินขนม กุ๊บกับกุ๊บกับขนมเปี๊ยะกินหมดโอ้โหขนมโกยังมีเลย <laughs> งับงับ ขนมจีนนะกินทุกอย่างอ่ะโอ้โหมีความสุข นะคนรู้จักขนมผิงไหม ใครรู้จักขนมผิงไหม กินนะทุกคืนนะอ้วนนะ พุงปิ้นเลยอันนี้ เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด นะตามวันเนี้ย ว่าในแต่ละวันจะเป็นอย่างไรบ้าง พูดถึงในเรื่องของสีสีที่ควรเว้นในให้เว้นสีดำดำไม่ดีนะครับ สีที่ดีก็จะมีสีฟ้าสีชมพูสีเหลือง สีเขียวเป็นต้น นะ สีที่ดีสุดเลยก็คือสี ชมพูนะครับชมพูดีสุด ทิศที่ดีก็มีทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับทิศที่ไม่ดีก็คือตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยไม่ดีคุณต้องระวังระมัดระวังไว้ด้วย นะครับแต่ถ้าพูดถึงตัวเลขประจำวันนี้ใช่ไหม วันนี้ก็จะมีเลข3นะครับเลข4เลข5 2 9นะครับ โชคดีนะประสบความสำเร็จ มาพูดถึงคนเกิดวัน มาศุกร์ ถือว่าวันนี้คุณจะมีฐานะนะครับชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น การพูดคุยเจรจาอะไรก็แล้วแต่มีคนเชื่อถือในคำพูดของคุณนะ ก็ถือว่าดี ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยคุณจะต้องระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพทางสายตาปวดศีรษะบ่อย ความดันโลหิตระบบเลือดเส้นเลือดตีบ นะโรคหัวใจ ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอนะต้องระวัง ต่อมาคนเกิดในวัน จันทร์เนี่ย ถือว่าเพราะความประณีตเรียบร้อยของเจ้าชะตาเนี่ยทำให้คนรอบข้างมีความเกรงอกเกรงใจชะตา นะครับมากขึ้น ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยนะครับคุณจะต้องขยันขันแข็งเข้าไว้ คุณมีโอกาสได้รับ สินน้ำใจมีโบนัสมีรางวัล นะเพราะความตั้งใจของคุณเนี่ยจะนำพามาซึ่งโชคลาภและความสำเร็จ นะครับผลกำไรที่ดีนะต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยถือว่าคุณจะมีเกณฑ์การเจรจาสัญญาต่างๆเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ บ้านที่ดินนะครับต่างๆ ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะต้องใช้ความอดทน นะครับ นะความเพียรความพยายาม ถึงจะประสบความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยถือว่า ความรู้ความสามารถเนี่ยส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของผู้ใหญ่ นะครับให้การสนับสนุนส่งเสริมดี ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร ซิมหนึ่งเลี้ยงเอาเอียบโอ้โหนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยดวงคุณไม่ค่อยดีนะครับต้องระวังความเสียหายเก่าๆกรรมเก่า นะโรคร้ายสุขภาพ นะซึ่งหาสาเหตุไม่พบ นะครับต้องระมัดระวังไว้ด้วยในดวงชะตาของคุณ นะ โอเคแม่มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูได้ดีกันเลยนะครับ วันนี้เนี่ย ก็จะมีดาวจันทร์ทับดาวเกตเนี่ย ช่วงเวลา 14:10 9 นาทีเนี่ย นะครับทำให้อารมณ์มักร้อนเร็วหงุดหงิดขี้บ่น มีเรื่องยุ่งทางจิตใจเสมอ ก็ต้องระมัดระวัง นะครับ ต่อมาเริ่มต้นที่ราศีจากชาวลัคนาราศีเมษ ชาวราศีเมษเนี่ยวันนี้โอกาสที่ดีๆของคุณก็จะมีเข้ามานะครับในเรื่องของการเจรจาติดต่อคุณอาจจะเหนื่อยกับงานก็ต้องอดทน ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเต็มที่ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับให้ระวังในเรื่องของคำพูดเอกสารสัญญาด้วยนะครับ ในดวงชะตา ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะถือว่าดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์การเดินทาง วันนี้คุณจะมีเกณฑ์การเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ช่วงตั้งแต่บ่าย 3 โมงไปจนถึง 3 ทุ่ม นะครับไม่รู้อะไปไหนอะ <laughs> ขอให้โชคดีกันหาเงินหาทองใช่ไหม หาเยอะๆนะ ทำบุญมากๆนะดีในดวงชะตา แล้วก็อิทธิพลดาวความรักคู่ครองเนี่ยนะครับก็เป็นอาริเพราะฉะนั้นก็ต้องความรักต้องใจเย็นนิดนึงอย่าทะเลาะกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน <coughs> ราศีเมถุนในดวงชะตาคุณด้านการงานประสบความสำเร็จ นะครับคุณจะนำเสนอผลงานรายงานที่ประชุมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผ่าน ราบรื่นดี นะครับการเงินก็มีเงินเข้ามาให้ใช้จ่าย นะประสบความสำเร็จความรักก็มีความสุขนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับด้านความรักก็วางไว้ไม่ต้องมาใส่ใจอะไรวันนี้คุณอารมณ์รู้สึกจะเบื่อเซ็งไม่ค่อยได้ดังใจ แต่ด้านการเงินการทองวันนี้ก็จะมีเข้ามาจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับต้องเดินทางนะถึงจะมีเงินมีทอง นะครับต้องติดต่อสื่อสารเข้าไว้ดีที่สุด ในเรื่องของการงานเนี่ยอังคารอยู่ภพพันธุ นะครับการงานเนี่ยคุณจะต้องขยันขันแข็งจะประสบความสำเร็จมีโชคลาภนะครับ ต่อมา แล้วก็ต่อไปใช้อะไรชมยง ราศีสิงห์ คนสิงห์เนี่ยวันนี้คุณจะมีเงินมีทองประสบความสำเร็จนะ คนสิงห์เนี่ยคุณมีเงินไม่ใช่เหรอ ก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จนะรวยก็อย่าลืมกันนะแหม อันนี้ต่อมาในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับในเรื่องของความรัก ในช่วงนี้เนี่ยคู่ครองไม่ค่อยดีต้องระวังในเรื่องของเครดิตด้วย นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ย ต่อมาชาวลัคนาราศี กันย์ชาวราศีกันถือว่าจังหวะชีวิตของคุณในช่วงนี้ทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวัง นะครับในเรื่องของเงื่อนไขสัญญากฎเกณฑ์ต่างๆนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของงานของคุณเนี่ยก็จะมีความมั่นคงมีเงินมีทองเข้ามาดีในดวงชะตาแต่การเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะครับ ในดวงชะตาของคุณ นะต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลถือว่าการงานประสบความสำเร็จดีการเงินก็มีโชคลาภมีเงินมีทองเข้ามาครับ ประสบความสำเร็จ นะครับในเรื่องของคำพูดคำจาก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ในดวงชะตาของคุณในช่วงนี้อาจจะพูดแรงนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกเนี่ยถือว่าจังหวะชีวิตของคุณเนี่ย นะครับในดวงชะตาดีมีความมั่นคง การงานดีขึ้นติดต่อเจรจานู่นนี่นั่น นะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร คือดวงคุณเนี่ยถ้าคุณวางแผนชีวิตคุณไว้อย่างดีรอบคอบเนี่ย ทุกอย่างผ่านได้ประสบความสำเร็จ นอกจากคุณจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูถือว่าจังหวะชีวิตการงานก็มั่นคงประสบความสำเร็จ นะครับการเงินในดวงชะตาเนี่ยดาวเสาร์ก็อยู่สหัชชะคุณจะต้องขยันให้มากนะครับขยันมากได้มากประสบความสำเร็จ นะเดี๋ยวดาวราหูย้ายในช่วง กลางเดือนนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะเหลือดาวพฤหัสบดีดวงเดียว มันก็จะทำให้ชาวราศีธนู กระปี้กระเป๋านะครับไม่มีอะไรมากวนใจเหลือดาวดวงเดียวคุณจะสบายสบายใจมีความสุขนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกรชาวราศีมังกรเนี่ยถือว่าจังหวะชีวิตคุณในเรื่องของงานเนี่ยอิทธิพลดาวศุกร์อยู่ภพมรณะนะครับคุณก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงระวังปัญหาในเรื่องของบริวาร ในเรื่องของการเงินการทองจ่ายแลเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะครับระวังให้ระวังในเรื่องของทรัพย์สินญาติพี่น้องไว้ใจไม่ค่อยได้ ในดวงชะตานะ ต่อมา ชาวลัคนาราศี กุมภ์ ชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณวันนี้เนี่ยอาจจะเหนื่อยนะครับต้องใช้ความอดทน นะแต่คุณก็มีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจขมขื่นอยู่นะ ชาวราศีกุมอึดอัดอะไร ไปเซฟเฮาส์เหรอ <laughs> ในเรื่องของการเงินการทองในอิทธิพลดาวพฤหัสบดีก็อยู่ภพสหัชชะ นะในดวงชะตาของคุณนี่ก็ถือว่ามีเกณฑ์การรายจ่ายนะครับแต่คุณก็จะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี แต่ความรักยังไม่ค่อยดีระวังปัญหาด้านสุขภาพ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเดี๋ยวชีวิตคุณก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับก็ขอให้อดทนตั้งใจพยายามสวดมนต์พระเข้าไว้จะดีในดวงชะตา นะสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลนิดนึง นะครับถ้าเรื่องงานเนี่ยประสบความสำเร็จนะการเงินก็มีทั้งรับทั้งจ่ายนะครับ โอเคครบ12ราศีนะที่จะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีด้วยเพิ่มเติมนะ ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดีนะบันทึกคลิปช่วงเช้ามืดเนี่ยมันเงียบๆไม่ค่อยมีเสียงอะไรนะ มีสมาธิดี บันทึกคลิปเสร็จนอนต่อ <laughs> ใช่ไหม มันนอนดึกนะบางทีตีสองตีสามยังไม่นอนเลยนะ โอเคอันนี้เพราะฉะนั้นลืมจับไพ่ก่อนเว้ยฟ้า ใบที่หนึ่งนะครับ ชุบใบที่สองนะ ชุบใบที่สาม โอเคแล้วราศีมีนนะครับเริ่มที่หัวซาสีหัวชิบเปิดก็จับใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้วะ หนึ่งเหรียญเงินมาครับประสบความสำเร็จมีเงินมีทอง ธุรกิจส่วนตัวดีนะครับการเงินก็มีผลกำไร ส่วนความรักก็มีความพึง พอใจซึ่งกันและกันนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองนี่คุณได้วะแปดไม้เท้าครับดวงชะตาคุณจะมีเกณฑ์การเจริญเติบโตที่ดีด้านการงาน การเงินได้เงินดี ความรักคุณก็จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามคุณได้วับ สี่ดาบดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายในช่วงนี้นิ่งๆเป็นช่วงที่คุณทบทวนแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้น นะครับในเรื่องของการเงินดูนิ่งๆแต่คุณจะมีรายได้เข้ามาในภายหลัง ในเรื่องของความรักเป็นช่วงพักฟื้น เนื่องจากความรักของคุณไม่ค่อยดีนะครับ ทำใจแหละนะ โอเคอันนี้ครบ12ราศีแล้วถ้าใครสนใจจะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ